สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็มาขอรับจ้างทำสวนองุ่น อันนี้เขาตัดกิ่งตกแต่งกิ่งทิ้งแล้ว แล้วเขาจะเอาไปเผา เขาก็กองกองมัดเอาไว้ สวนองุ่นก็ทำงานก็ยังไงอะมันเป็นเปลือกใช่ไหมเหมือนเอาหนังเอาเอาเอาหนังกำพร้าออกอะหนังแท้มันขึ้น เดี๋ยวเวลาฝนมันตกอะนี่คือต้นองุ่น ฝนตกอะมันก็จะไปขัง ไปขังแล้วจะทำให้มันเน่าแล้วเป็นเชื้อรา แต่สวนนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่มากสวนเล็ก เนี่ยก็มาทำกับพี่ๆเขาเนี่ยขูด อันนี้ยังขูดแบบธรรมดานะจริงๆต้องขูดให้มันเป็นสีน้ำตาลหมดเลยเอาหนังมันลอกออก อันนี้คือ ช่อองุ่นที่จะเกิดในข้างหน้าตอมัน ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ก็เลย เออขอโทษนะถ่ายเร็วทำงานอยู่ก็มาโม้ คือการขูดก็จะลักษณะแบบนี้ เนี่ยขูดเหมือนขูดเปลือกไม้อะประมาณนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทำถ่ายมันนานไม่ได้เพราะต้องรีบทำงาน ขูดเนี่ย ตรงตอตรงอะไรขูดหมดอะขูดว่างั้นเถอะ ขูดให้เปลือกไม้มันออกไปอะอันนี้สวนนี้ก็แบบขูดกันง่าย ๆ ถ้าถ้าเป็นสวนแบบว่าแบบเข้มงวดแล้วให้ให้ขูดหมดอะมันจะเป็นสีน้ำตาลหมดไม่มีสีขาวนะ เหมือนเราเอาไอ้เนี่ย กระดาษทรายมาขัดมันอะอย่าเพิ่งงงนะคะ กานิกาก็มายืนทำงานเหมือนกัน ก็มารับจ้าง เนี่ยก็ไล่ขูด เนี่ยเนี่ยพี่เขาก็ขูดแบบเนี้ย โอเคนะเจ้าค่ะ Kannika TV ลงก่อนนะเจ้าค่ะ เนี่ยกานิกาก็ขูดขูดขูดแบบเนี้ย เปลือกไม้มันจะถลอกงอกออกมา นี่วิธีขั้นตอนแรกนะ มันมีขั้นตอนก่อนหน้านั้นอีก แต่ว่าเราเอาแบบขั้นตอนที่เราขูดเห็นเห็นเนี่ย เปลือกไม้ เช่น เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย มันจะมีไอ้เนี่ย ที่เหมือนทำขนมบ้าบิ่นน่ะเห็นป่ะ แล้วมันก็จะมีที่แซะอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ขูด โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ กานิกาลงก่อนละ เดี๋ยวเขาคูบิไล่ออก